คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนพูดอะไรคนก็เชื่อหรือแค่แสดงความคิดเห็นก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยแต่เกิดจากการเข้าใจ จิตวิทยาการโน้มน้าว ที่ถูกต้องคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคการสร้างอิทธิพลอย่างมีจริยธรรม ที่คุณสามารถนำไปใช้ในที่ทำงานและชีวิตประจำวันได้ทันที ตัวเนื้อหา โครงสร้างเศร้า 1. เข้าใจหลักพื้นฐานของจิตวิทยาการโน้มน้าว จิตวิทยาการโน้มน้าวคือการทำให้คนอื่น เชื่อหรือยอมรับในความคิดแนวทาง หรือการตัดสินใจของเรา โดยไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการสร้างความเชื่อใจ และกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเอง 3. หลักพื้นฐานของการโน้มน้าวที่สำคัญ 1. Reciprocity หลักการแลกเปลี่ยน คนมักรู้สึกอยากตอบแทนเมื่อได้รับสิ่งดีๆ ก่อน ตัวอย่าง หากคุณช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานในโปรเจกต์เล็กๆ ก่อนเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือกลับพวกเขามักจะตอบรับด้วยความเต็มใจ วิธีใช้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยการให้ก่อน เช่น เสนอคำแนะนำความช่วยเหลือหรือข้อมูลที่มีประโยชน์ 2. Authority ความน่าเชื่อถือ ผู้คนมักเชื่อและให้ความสำคัญกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ หรือมีตำแหน่งที่ชัดเจน ตัวอย่าง หากคุณนำเสนอข้อมูลพร้อมอ้างอิงงานวิจัย หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้น จะเพิ่มโอกาสให้ผู้อื่นยอมรับข้อเสนอของคุณมากขึ้น วิธีใช้ พัฒนาความน่าเชื่อถือของตัวเองผ่านความเชี่ยวชาญการแต่งกายที่เหมาะสม หรือการแสดงออกอย่างมั่นใจ 3. Social Proof หลักฐานทางสังคม ผู้คนมักตัดสินใจตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมทำหรือเชื่อ ตัวอย่าง หากคุณนำเสนอสินค้าพร้อมข้อมูลรีวิวจากผู้ใช้งานจริงจำนวนมาก ผู้ฟังมักมีแนวโน้มที่จะยอมรับมากขึ้น วิธีใช้ ยกตัวอย่างเรื่องราว หรือผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นว่า มีคนอื่นๆ ใช้แนวคิดหรือผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วได้ผลดี เคล็ดลับสำคัญ อย่าทำให้การโน้มน้าวกลายเป็นการบังคับหรือกดดัน เน้นความจริงใจและใช้หลักการเหล่านี้อย่างสมดุล การเข้าใจพื้นฐานของจิตวิทยาการโน้มน้าวคือการเรียนรู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์ และทำให้ผู้อื่นเชื่อใจในสิ่งที่เรานำเสนอ สิ่งสำคัญคือการโน้มน้าวไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิดผู้อื่น แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือและผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพในระยะยาว 2. เทคนิคสร้างความเชื่อถือ Building Trust ความเชื่อถือคือหัวใจสำคัญของการโน้มน้าว หากไม่มีความเชื่อถือผู้คน จะไม่ฟังหรือไม่ยอมรับสิ่งที่คุณพูดไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็ตามดังนั้น การสร้างความเชื่อถือในตัวคุณ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การโน้มน้าวประสบความสำเร็จ วิธีสร้างความเชื่อถือที่ได้ผล 1. ความจริงใจและซื่อสัตย์ ผู้คนมักเชื่อถือคนที่พูดความจริง และไม่พยายามปิดบังข้อผิดพลาด ตัวอย่าง หากคุณทำผิดพลาดในงานให้ยอมรับ และเสนอวิธีแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาแทนที่จะโทษคนอื่น หรือปกปิดความผิด วิธีใช้ พูดสิ่งที่คุณเชื่อจริง ๆ และหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลเกินจริงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว 2. การแสดงออกอย่างมั่นใจ ท่าทางน้ำเสียงและการใช้ภาษากายส่งผลต่อความน่าเชื่อถือมาก ตัวอย่าง การสบตาระหว่างพูดคุย และการพูดด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณมั่นใจและมีความสามารถ วิธีใช้ ฝึกการสื่อสารที่มั่นคง เช่นการพูดด้วยโทนเสียงที่เหมาะสม การยืนตัวตรง และการไม่แสดงอาการลังเล 3. การทำตามคำพูด consistency ความเชื่อถือสร้างจากการที่คุณทำในสิ่งที่คุณพูดเสมอ ตัวอย่าง หากคุณสัญญาจะส่งงานภายในวันพรุ่งนี้ แต่ไม่ทำตามนั้น ความเชื่อถือที่ผู้คนมีต่อคุณจะลดลงทันที วิธีใช้ ตั้งเป้าหมายที่คุณสามารถทำได้จริง และอย่ารับปากในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจว่าจะทำสำเร็จ 4. แสดงความเคารพต่อผู้อื่น การให้เกียรติและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยสร้างความเชื่อถือ ตัวอย่าง หากคุณรับฟังไอเดียของทีมงานและแสดงความคิดเห็น ด้วยความเคารพ จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือได้ วิธีใช้ หลีกเลี่ยงการขัดจังหวะหรือพูดจาดูถูกคนอื่น และพยายามเข้าใจมุมมองของผู้อื่นก่อนที่จะตัดสิน 5. ใช้ความเชี่ยวชาญเพื่อเสริมความน่าเชื่อถือ คนมักเชื่อในสิ่งที่มาจากผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้น ฮ่าฮ่าตัวอย่าง หากคุณต้องการเสนอแผนงานใหม่ ให้แสดงข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่สนับสนุนแผนนั้น เช่นงานวิจัยหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้อง วิธีใช้ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนนำเสนอ และเพิ่มพูนความรู้ในสาขาของคุณอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับสำคัญ ความเชื่อถือไม่สามารถสร้างได้ในชั่วข้ามคืนแต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ การสร้างความเชื่อถือไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบแต่คือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่อคุณสร้างความเชื่อถือได้แล้ว การโน้มน้าวจะกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะผู้ฟังจะเปิดใจรับฟังและพร้อมทำตามคำแนะนำของคุณอย่างเต็มใจ ความสำคัญของความจริงใจ คนมักเชื่อถือคนที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา การใช้ภาษา body language ที่ส่งเสริม ท่าทางน้ำเสียง และการสบตาที่แสดงถึงความมั่นใจ 3. การปรับตัวเข้ากับบุคคลและสถานการณ์ Adaptability การโน้มน้าวใจไม่ได้มีสูตรสำเร็จเพียงแบบเดียว เพราะผู้คนมีลักษณะนิสัยความคิดและพื้นฐานที่แตกต่างกัน ดังนั้นการปรับตัวเข้ากับบุคคลและสถานการณ์คือทักษะสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ วิธีการปรับตัวเพื่อโน้มน้าวใจ 1. เข้าใจบุคลิกภาพของผู้ฟัง คนแต่ละคนมีวิธีคิดและการรับสารที่ต่างกัน เช่น คนที่ชอบเหตุผล ต้องการข้อมูลและข้อเท็จจริงที่ชัดเจน คนที่ใช้อารมณ์ ตอบสนองต่อเรื่องราวและความรู้สึก ตัวอย่าง หากคุณกำลังเสนอไอเดียให้ผู้บริหารที่เน้นเหตุผลให้ใช้ข้อมูลตัวเลขสนับสนุนแต่หากเสนอให้ทีมที่ใช้อารมณ์เป็นหลักอาจใช้เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแทน 2. ใช้เทคนิค Mirroring การสะท้อนพฤติกรรม Mirroring คือการเลียนแบบพฤติกรรมหรือท่าทางของผู้ฟังอย่างแยบยลเพื่อสร้างความรู้สึกใกล้ชิด ตัวอย่าง หากผู้ฟังมีน้ำเสียงที่สงบคุณควรพูดด้วยโทนเสียงเดียวกันหรือหากพวกเขาใช้คำศัพท์เฉพาะคุณอาจเลือกใช้คำเดียวกันในการสนทนา วิธีใช้ อย่าทำจนเกินไปจนดูเหมือนล้อเลียนให้เป็นธรรมชาติที่สุด 3. สังเกตสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ สถานการณ์ต่างๆอาจต้องการวิธีสื่อสารที่ต่างกัน เช่นการพูดในที่ประชุมใหญ่ กับการพูดตัวต่อตัวกับเพื่อนร่วมงาน ตัวอย่าง หากคุณอยู่ในที่ประชุมให้พูดอย่างเป็นทางการและกระชับ แต่ถ้าเป็นการพูดคุยส่วนตัวคุณสามารถใช้คำพูดที่ผ่อนคลายกว่าได้ 2. เชื่อมโยงอารมณ์ผ่านเรื่องราว Storytelling เรื่องราวที่มีอารมณ์สามารถดึงดูดความสนใจ และทำให้ผู้ฟังจดจำได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง หากคุณต้องการสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมแทนที่จะพูดถึงตัวเลข ให้เล่าถึงประสบการณ์ของผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนั้น วิธีใช้ เลือกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องและกระตุ้นความรู้สึก เช่นความเห็นอกเห็นใจแรงบันดาลใจหรือความตื่นเต้น 3. เชื่อมโยงเหตุผลกับผลกระทบส่วนตัวของผู้ฟัง แม้ว่าข้อมูลจะสำคัญแต่ผู้ฟังจะสนใจมากขึ้น หากพวกเขาเห็นผลกระทบต่อชีวิตของตัวเอง ตัวอย่าง หากคุณพูดถึงความสำคัญของการออมเงิน ใช้เหตุผลที่บ่งชี้ว่าการออมช่วยสร้างความมั่นคง ทางการเงิน และเสริมด้วยภาพอนาคตที่สดใส เช่นการมีเงินเกษียณเพียงพอ วิธีใช้ วิเคราะห์ความต้องการของผู้ฟัง และนำเสนอผลลัพธ์ที่ตรงกับพวกเขา 4. สร้างสมดุลระหว่างความหนักแน่นและความนุ่มนวล การใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียวอาจทำให้ดูแห้งแล้งเกินไปในขณะที่การใช้อารมณ์มากเกินไปอาจดูไม่น่าเชื่อถือ ตัวอย่าง หากคุณพูดในที่ประชุมให้เริ่มต้นด้วยข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และจบด้วยคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจเช่น เรามีโอกาสเปลี่ยนอนาคตของบริษัทหากเราทำงานร่วมกันตั้งแต่วันนี้ วิธีใช้ ฝึกพูดในลักษณะที่ผสมผสานทั้งสองมิติ โดยเน้นน้ำเสียงและจังหวะการพูดให้เหมาะสม 5. เรียกร้องการกระทำ Call to Action ที่ชัดเจนและมีพลัง การจูงใจให้ผู้ฟังลงมือทำต้องมาจากทั้งเหตุผลและแรงบันดาลใจ ตัวอย่าง ด้วยงบประมาณที่เราวางแผนไว้อย่างรอบคอบและการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ผมมั่นใจว่า เราจะบรรลุเป้าหมายนี้ได้ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันนี้ด้วยพลังและความตั้งใจที่ดีที่สุด วิธีใช้ สรุปด้วยข้อความที่ชัดเจนว่า จะให้ผู้ฟังทำอะไร พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงเหตุผลและประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ เคล็ดลับสำคัญ ใช้เหตุผลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และใช้อารมณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจ ฝึกฝนการเล่าเรื่องและการนำเสนอข้อมูลเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความรู้และความรู้สึก การใช้เหตุผลและอารมณ์อย่างสมดุลช่วยให้คุณสามารถโน้มน้าวผู้ฟังได้ทั้งในด้านความคิดและความรู้สึกทำให้พวกเขาพร้อมที่จะเปิดใจและลงมือทำตามสิ่งที่คุณต้องการ 5. การนำเสนอด้วยความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ Confidence and Credibility การพูดด้วยความมั่นใจและน่าเชื่อถือเป็นหัวใจสำคัญของการโน้มน้าวใจ เพราะไม่ว่าข้อมูลหรือเนื้อหาจะดีเพียงใด หากการนำเสนอขาดความมั่นใจหรือไม่น่าเชื่อถือผู้ฟังก็อาจลังเลหรือปฏิเสธได้ วิธีสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือในการนำเสนอ 1. เตรียมตัวอย่างรอบคอบ ความมั่นใจเริ่มต้นจากการรู้เนื้อหาที่คุณจะพูดอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่าง หากคุณต้องเสนอแผนงานให้ผู้บริหารตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณรู้รายละเอียดของแผน รวมถึงสามารถตอบคำถามที่อาจเกิดขึ้นได้ วิธีใช้ ฝึกซ้อมการนำเสนอและจดจุดสำคัญที่ต้องการเน้น 2. ใช้น้ำเสียงและท่าทางที่เหมาะสม น้ำเสียงที่มั่นคงและท่าทางที่แสดงถึงความเชื่อมั่น ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ ตัวอย่าง พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ไม่เร็วหรือช้าเกินไปยืนหลังตรงและสบตากับผู้ฟัง วิธีใช้ ฝึกควบคุมเสียงและภาษากายหน้ากระจกหรือบันทึกวิดีโอเพื่อตรวจสอบและปรับปรุง 3. แสดงความจริงใจและความตั้งใจ ผู้ฟังสามารถรับรู้ได้ว่าคุณจริงใจกับสิ่งที่พูดหรือไม่ความจริงใจ ช่วยให้เกิดความไว้วางใจ ตัวอย่าง หากคุณนำเสนอโครงการที่คุณเชื่อมั่นจริงๆ แสดงความกระตือรือร้นผ่านน้ำเสียงและคำพูดเช่น ผมเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะช่วยพัฒนาชุมชนของเราได้จริง 5. ตอบคำถามด้วยความมั่นใจ การตอบคำถามจากผู้ฟังเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการแสดงความเชี่ยวชาญ ตัวอย่าง หากคุณถูกถามในเรื่องที่คุณไม่มั่นใจให้ยอมรับอย่างสุภาพ และสัญญาว่าจะตรวจสอบเช่น คำถามนี้น่าสนใจมากครับ ผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติม และแจ้งให้ทราบโดยเร็ว วิธีใช้ ฝึกตอบคำถามล่วงหน้า และอย่ากลัวที่จะยอมรับว่าคุณไม่รู้ทุกคำตอบ 6. ไม่พยายามแสดงเหนือกว่าผู้ฟัง ความน่าเชื่อถือไม่ได้หมายถึงการแสดงว่าคุณรู้ดีกว่าคนอื่น แต่เป็นการให้ความเคารพและสร้างความร่วมมือ ตัวอย่าง ใช้คำพูดที่แสดงถึงความร่วมมือเช่น ผมเชื่อว่าด้วยความเชี่ยวชาญของทีมเราจะทำให้แผนนี้สำเร็จได้แน่นอน วิธีใช้ เน้นการนำเสนอแบบเป็นมิตร ไม่ใช่การแสดงอำนาจหรืออวดความรู้ เคล็ดลับสำคัญ ความมั่นใจไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่สามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝน ความน่าเชื่อถือไม่ได้มาจากคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงพฤติกรรม และทัศนคติที่คุณแสดงออก การนำเสนอด้วยความมั่นใจ และน่าเชื่อถือไม่เพียงช่วยให้คุณโน้มน้าวใจได้สำเร็จ แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและความไว้วางใจในระยะยาวอีกด้วย 6. การใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ และเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง Inspiring and Motivational Language คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่การพูดเพื่อปลุกใจ แต่คือการกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึก อยากลงมือทำและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คนที่มีศิลปะในการโน้มน้าว จะใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมา พร้อมด้วยพลังแห่งการกระตุ้นอารมณ์ และสร้างความเชื่อมั่นในตัวผู้ฟัง วิธีใช้คำพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นการเปลี่ยนแปลง 1. เน้นวิสัยทัศน์ในอนาคต Paint a Vision พูดถึงเป้าหมายหรือภาพในอนาคตที่น่าตื่นเต้น เพื่อให้ผู้ฟังมองเห็นความเป็นไปได้ที่ดีกว่า ตัวอย่าง ลองจินตนาการถึงวันที่คุณสามารถบรรลุเป้าหมายที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน วิธีใช้ ใช้คำพูดที่ช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังเห็นภาพในหัวอย่างชัดเจน 2. กระตุ้นด้วยคำถามที่ท้าทาย Ask provocative questions คำถามที่กระตุ้นให้ผู้ฟังคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันและสิ่งที่พวกเขาสามารถทำให้ดีขึ้น ตัวอย่าง คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมถึงยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ แล้วถ้าลองเปลี่ยนแปลงเพียงแค่สิ่งเล็กๆ คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน วิธีใช้ ตั้งคำถามที่ช่วยให้ผู้ฟังสำรวจตัวเอง และกระตุ้นให้พวกเขาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง 3. ใช้คำพูดที่กระตุ้นความรู้สึก Trigger Emotions คำพูดที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมมากขึ้น ตัวอย่าง คุณไม่ได้ล้มเหลวแต่คุณเพิ่งค้นพบอีกวิธีที่ยังไม่สำเร็จแล้ว ตอนนี้แหละคุณจะลุกขึ้นอีกครั้งไหม วิธีใช้ ผสมผสานคำพูดที่สร้างความรู้สึกเช่นความหวังความกล้าหาญและแรงบันดาลใจ 4. แบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวที่สร้างแรงบันดาลใจ Share Personal Story เรื่องราวที่มาจากประสบการณ์จริงช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจและเชื่อมโยงกับคุณ ตัวอย่าง ผมเคยล้มเหลวมาหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่ล้มผมบอกตัวเองเสมอว่าความสำเร็จอยู่แค่ก้าวถัดไปและมันก็จริงผมเดินถึงมันได้ วิธีใช้ เลือกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อและสร้างแรงผลักดันให้ผู้ฟัง 5. เรียกร้องการกระทำที่ชัดเจน Clear Call to Action การสร้างแรงบันดาลใจจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อผู้ฟังได้รับแนวทางในการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง วันนี้จงก้าวแรกออกไปเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องลงมือทำ เพราะการกระทำทุกครั้งคือก้าวสู่ความสำเร็จ วิธีใช้ ให้คำแนะนำที่เข้าใจง่ายและทำได้ทันที เคล็ดลับสำคัญ ใช้คำพูดที่ตรงประเด็นชัดเจนและมีพลัง สร้างความเชื่อมโยงกับผู้ฟังผ่านอารมณ์และประสบการณ์ จบด้วยคำพูดที่กระตุ้นให้ลงมือทำอย่างมั่นใจ คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ และเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงสามารถช่วยปลุกพลังในตัวผู้ฟังทำให้พวกเขามีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น